ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแลนะ เจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายทั้งหลายภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะแล้วก็เหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะในภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นนะ น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนตรัย แด่พระสัจธรรม แด่การโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมใดๆ ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยหลงบำเพ็ญเอา หลงปฏิบัติเอา ฝึกฝนเอา ในตบะฌานญาณ สติสมาธิ ในอิทธิฤทธิเดช คุณวิเศษ อภิญญา ในเอกสภาวะทั้งหลาย ในปัญญาญาณ ในการปรุงแต่ง รจนาธรรมทั้งหลาย ในเวทมนต์คาถา ไสยเวททั้งหลาย คุณไสยมนต์ดำ การสักยันต์ ลงอักขระอาคมทั้งหลาย ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในลักษณะของเทพเซียนทั้งหลาย ในบุญบารมี ในการปฏิบัติธรรม เอาธรรมทั้งหลาย การทำกายทำจิตให้ลำบาก ในการบำเพ็ญพรตทั้งหลาย หรือเคยเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้วยการถ่ายทอดพร่ำสอน ส่งเสริมสนับสนุน หรือชักชวน บีบบังคับเคี่ยวเข็ญ ในการทำให้ผู้อื่น ต้องหลงวกวน บีบคั้นกดดัน ในการบำเพ็ญธรรม เอาธรรมเหล่านี้ทั้งหลาย อันไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม กรรมที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับพระสัจธรรม กับพระศาสนา กับคุณพระรัตนตรัย กับองคุณทั้งหลาย อย่างไม่เหมาะไม่ควร เคยใช้ทิฏฐิความเห็นความหมายของตน ในการเผยแพร่ ในการส่งเสริมสนับสนุน ในการกระตุ้นตัณหา ให้ผู้คนทั้งหลาย ต้องหลงยึดหลงติด หลงมัวเมา ในสิ่งเหล่านี้ทั้งหลาย ไม่ได้ด้วยว่างต่อว่าง นิพพานต่อนิพพาน แต่เป็นไป เพื่อสนองตัณหาอุปาทาน ของผู้คนทั้งหลาย กรรมที่เคยพร่ำบ่นสวดมนต์ สวดสรรเสริญ การบูชา การทำบัตรพลี การเข้าเงียบ การพลีกรรม การอธิษฐานอ้อนวอน การสังเวยสิ่งต่างๆ ต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ องค์มหาบารมี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ด้วยความหลงงมงาย หลงมัวเมาทั้งหลาย กรรมที่เคยหลงเคร่งเครียดจริงจัง หลงตั้งเอา เคยบีบคั้นกดดันตนเอง ลูกหลานบริวาร ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย ในการเผยแพร่ ส่งเสริมสนับสนุน ในการตั้งเอา ในปัญญา ในความรู้ ในธรรมทั้งหลาย ความเป็นเลิศทางธรรมทั้งหลาย ในการโปรดสัตว์ ในการหลงติดตาม เฝ้ายึดเฝ้าติด ในองค์มหาบารมี ในวิถีวิธีการ ในการโปรดสัตว์ คอยจับผิดจับถูก ด้วยทิฏฐิแห่งตนทั้งหลาย จนกลายเป็นสิ่งปิดบังพระสัจธรรม ก่อให้เกิดการกระทบกระทั่ง การแตกแยก ต่อหมู่เหล่าพุทธสาวก พุทธสาวิกา หรือต่อหมู่เหล่าผู้โปรดด้วยกันเอง กรรมที่เคยเพิกเฉยเมินเฉย ดื้อดึงดื้อรั้น หรือปฏิเสธปฏิฆะ ต่อพระสัจธรรม ต่อคำเตือนคำสอน ขององค์มหาบารมี หรือของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หลงเอาแต่การบำเพ็ญเฉพาะตัว หลงพึงพอใจ ในแนวทางของตน สนองตัณหาของตน ในลาภยศสักการะ คำสรรเสริญเยินยอ โลกียสุข ทิพยสุข ทิพยสมบัติทั้งหลาย สนองความอหังการ สนองความยึดติดแห่งตน หลงในความยิ่งใหญ่ของตน ไม่เปิดใจ ไม่เปิดอายตนะ ในการรับฟังพระสัจธรรมทั้งหลาย ตามความเป็นจริง กรรมที่เคยตั้งสำนัก ตั้งลัทธิ ตั้งนิกาย ในแนวทางของตนเอง ในศาสตร์ในวิชา ในอวิชชาทั้งหลาย เคยบิดเบือนพระสัจธรรม คำสอนแห่งองค์มหาบารมีทั้งหลาย เอาเข้าข้างตนเอง เพื่อเผยแพร่มิจฉาทิฏฐิแห่งตน ให้กับบุคคลอื่น ก่อให้เกิดมิจฉาศรัทธา ความหลงยึดติด ในหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลาย หรือเป็นไป ด้วยการหาอยู่หากิน แสวงหาลาภสักการะก็ตามที กรรมที่เคยปฏิเสธปฏิฆะ เคยน้อยอกน้อยใจ เพิกเฉยเมินเฉย ความเย่อหยิ่งทะนงตน การไว้ตัวถือตัว ความหยาบกระด้าง การหลีกหนี การหลบเลี่ยง ที่เคยมีต่อสังสารวัฏ ต่อพระสัจธรรม ต่อองค์มหาบารมี หรือในการโปรดสรรพสัตว์ ไม่ว่าจะต่อหมู่หนึ่งเหล่าใด จนกลายเป็นความคับแคบ ในตัวมันเอง กลายเป็นการปิดกั้นปิดบัง ต่ออานุภาพความสว่างไสว ต่อการสละการเกื้อกูลทั้งหลาย ไม่สามารถโปรดสัตว์ ได้อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต ตามองค์มหาบารมีได้ กรรมที่เคยหลงไหลมัวเมา หลงพึงใจ หลงจริงจัง ในโลกียสุข ในโลกียวิสัยทั้งหลาย ในหน้าที่ ในอุดมการณ์ ในการเป็นการอยู่ ในสัมผัสธรรมารมณ์ ในกามารมณ์ทั้งหลาย ความสุขความสบาย ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ในรูปธรรมหรือนามธรรมแห่งตนทั้งหลาย การตั้งเอาในบุญกุศล บุญบารมี ในคุณความดีทั้งหลาย ความห่วงหวง ในความเป็นภพเป็นภูมิแห่งตนทั้งหลาย ในอารมณ์จมแช่นอนเนือง ความหลงพึงพอใจ ในโลกิยวิสัยทั้งหลาย ในทิพยวิสัยทั้งหลาย ในการครอบครอง โลกิยสมบัติ ทิพยสมบัติ ในที่อยู่ที่อาศัย ทิพยวิมานทั้งหลาย กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง กับสิ่งบันเทิงเริงใจ การละเล่น มหรสพ สิ่งสวยงามยั่วยวนใจ สิ่งสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย การบำรุงบำเรอ ในกามารมณ์ ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย ไม่ว่าจะเคยค้าขาย เคยเสพ เคยเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ผู้อื่นต้องเสพติด หรือหลงหมกมุ่นมัวเมาทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้อำนาจหน้าที่ ใช้อิทธิพล ใช้อธิวาสนาบารมี ในทางมิชอบ ในการเบียดเบียน การกดขี่ข่มเหง การหาผลประโยชน์ใส่ตน และพวกพ้องโดยมิชอบ กรรมที่เคยหากินกับพระศาสนา กับพระสัจธรรม กับรูปเคารพ รูปปั้นรูปเหมือน ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย เคยค้าขาย ในลักษณะของพุทธพาณิชย์ทั้งหลาย เคยแอบอ้างองคุณ พุทธคุณ ที่ปลุกเสก ในวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง การสักยันต์ทั้งหลาย กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่เคยมีต่อสังสารวัฏทั้งหลาย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำก็ดี เป็นผู้ถูกกระทำก็ดี หรือมีส่วนร่วม ในทางหนึ่งทางใดก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ทรงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม แก่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่เคยหลงบำเพ็ญ หลงพร่ำสอนผู้อื่น มาทั้งหมดทั้งสิ้น ในทุกกรณีกรรม ในทุกลักษณะกรรม ไม่ว่าจะกระทำเองก็ตาม หรือกระทำต่อลูกหลานบริวาร ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม แก่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป หากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม ก็ขออย่าให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เป็นผู้ที่หลงติดหลงยึด หลงมัวเมา ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย หรือหลงยึด โลกียธรรม โลกียสุขทั้งหลาย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้ที่ตรงต่อพระสัจธรรม ด้วยความสมุจเฉทเด็ดขาด ไม่ลังเลหวั่นไหวต่อสิ่งใด และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ตัณหาความพึงพอใจ ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ในตบะฌานญาณ สติสมาธิ ในปัญญาญาณ ในธรรมาภิสมัยทั้งหลาย ในอิทธิฤทธิเดช คุณวิเศษ ในความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวเฉพาะตนทั้งหลาย หรือในการปฏิบัติ ในธรรม ในนิพพาน การทรงนิ่งในจิต ในเอกสภาวะทั้งหลาย ความพึงพอใจ ในการปลีกวิเวก ความสันโดษ การจมแช่เสื่องซึมอยู่กับตัวเอง อยู่กับสภาวะทั้งหลาย หรือความพึงพอใจ ในธรรมารมณ์ ในกามารมณ์ ในโลกียวิสัย ในโลกียสุข ในวัตถุธาตุ ในรูปธรรม นามธรรมทั้งหลาย ทิพยวิสัย ทิพยสุข ในความสุข ความสงบอันละเอียดแห่งจิตทั้งหลาย หรือความสุขอย่างหยาบแห่งกายธาตุก็ตามที ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งทั้งหลาย อุปทานในธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าจะในแง่หนึ่งมุมใดก็ดี ไม่ว่าจะขณะจิตหนึ่งขณะจิตใดก็ดี ที่ยังเป็นเหตุเป็นเชื้อ เป็นปัจจัย ในการกีดกันขัดขวาง ต่อความคลี่คลายสว่างไสว ต่อการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ทั้งหมดทั้งสิ้น และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย ด้วยอธิวาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยการตรงต่อสัจธรรม ด้วยการบวชการสละ การเกื้อกูล ต่อสังสารวัฏ ต่อพระศาสนา และการโปรดสัตว์ อย่างกว้างขวาง ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย คู่กรณีกรรมทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ลูกศิษย์สาวก ลูกหลานบริวารทั้งหลาย ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม พึงมีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสี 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 โส โสโส